ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะผมวันนี้มีรถกระบะเข้ามาใหม่นะ เป็นรถกระบะ 4 ประตูนะทุกคนนะ ขายในราคาแค่ 235,000 บาทนะ เป็น Toyota Hilux Vigo นะ เครื่อง VN Turbo เครื่อง 2005 เครื่องยนต์ดีเซลนะทุกคนนะ ขายในราคาแค่ 235,000 บาทแค่นั้นเอง เป็นรถ 4 ประตูนะทุกคนนะ สภาพสวยๆเลยนะทุกคนนะ สภาพดูดี ผมให้คะแนน 90 90 เต็มร้อยเลยอะ คะแนนผมให้ 90 เต็มร้อยเลยสภาพนะ แม็กไลเนอร์มีให้ครบนะ เป็นตัว E นะทุกคนนะ เออ สภาพสวยมาก เป็นเครื่อง VN Turbo เครื่อง 2005 เครื่องยนต์ดีเซลนะทุกคนนะ ขายในราคาแค่ 235,000 บาทแค่นั้นเอง จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดก็ได้นะ เออ มาดูภายในนะ เป็นกระจกไฟฟ้านะทุกคนนะ กระจกไฟฟ้าตัดด้วยลายไม้สวยๆเลย ภายในเป็นเบาะผ้าเลี่ยมๆเลยนะทุกคนนะ บิ้วมาให้เรียบร้อยเลย ดูดูความสวยคอนโซลหน้าตัดด้วยลายไม้สวยๆเลยนะ เป็นเกียร์ธรรมดา แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มนะทุกคนนะ มาดูเลขไมล์นะทุกคนนะ เลขไมล์270,485นะทุกคนนะ เลขไมล์200,000นะทุกคนนะ เบาะผ้าสวยๆเป็น4ประตูอีกต่างหากนะ โอ้โห มาดูด้านหลัง ด้านหลังทำให้เลี่ยมๆเลย ด้านหลังเลี่ยมๆเลย เบาะผ้าเหมือนกันนั่งสบาย นุ่ม ห้องโดยสารกว้าง กระจกไฟฟ้า โอ้โห สวยจัด แค่ 235,000 บาทแค่นั้นเองพี่ๆ โอ้โห จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะ ซื้อสดก็ได้นะ เป็นรถปี 2011 นะทุกคนนะ สภาพอย่างสวยเดี๋ยว เปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะทุกคนนะ ทุกคนผมพามาชมเครื่องนะทุกคนนะ ดูไปทีละขั้นตอนนะทุกคนนะ ดูน็อตก่อนเลยน็อตฝากระโปรงเดิมนะ ไม่เคยถอดนะ ไม่มีร่องรอยการถอดนะ ฝากระโปรงเดิมแน่นอนครับผม มีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงนี้นะ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะ ได้ฝากระโปรงเดิมนะทุกคนนะ สติกเกอร์อยู่ครบ บอกเลยว่าสวยจัดนะ น็อตเดิม น็อตไม่เคยขยับ น็อตเดิม เสียงเครื่องเพราะๆเลยนะทุกคนนะ เออ มาดูไอทุกคน มาดูไอ มันจะมีไอหรือเปล่า ไม่ไอแน่ ไม่ดันแน่นอนนะทุกคนนะ เดี๋ยวดึงสายวัดน้ำมันเครื่องให้ดูนะ ไม่มีไอนะทุกคนนะ ไม่ไอไม่ดันเครื่องแห้งๆเลยนะทุกคนนะ เออ เครื่อง 2005 เครื่อง VN Turbo นะ เลขคานหน้าอยู่ครบ เห็นไหม เลขคานหน้าอยู่ครบ ตัว R อยู่ตรงนี้นะ ตัว R และตัว L อยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ บอกเลยว่าครบเครื่องครับผม สภาพเดิมครับผม 235,000 บาทแค่นั้นเอง จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดก็ได้นะ รถอยู่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ชื่อร้านว่าศรีรัตนะเจริญยนต์ครับผม ใครสนใจโทรมาได้เลย เบอร์ 095-531-3550 นะสำหรับเจ้าคันนี้นะ Toyota Hilux Vigo นะ เออ เครื่อง 2005 เครื่อง VN Turbo เครื่องยนต์ดีเซล ปี 2011 นะ 114 แรงม้าในราคาแค่ 235,000 บาทแค่นั้นเอง ฝากไว้ด้วยนะทุกคน รีบโทรมาเลย